นี่ดูย้อนของเมื่อวานนี้สักเล็กน้อยนะครับ คือย้อนขึ้นไป เมื่อวานนี้แปล จบที่อนุโมทนังอากาสิตรงนี้ แต่ว่าในประโยค ประโยคนี้ครับ ประโยคตั้งความปรารถนานี่ จะเรียกว่าเป็นประโยคยากก็ได้ แล้วก็ประโยคที่สองคือเอวังโหตุ อันนี้คือเป็นประโยคแบบนะครับเอวังโหตุนี่เป็นประโยคแบบที่ พื้นเมืองชอบเอามาเป็น คำให้พร เอวังโหตุดีละอาจจะในวันนี้เนี่ย เนี่ยครับ มาจากอันนี้แหละ แล้วเวลาแปล ก็จะต้องขึ้นมาตามแบบที่ผมได้แนะนำไปเมื่อวานนี้ ซึ่งในประโยคทั้งสองประโยคนี้ถือว่าเป็นประโยคยากนะครับประจำประจำตรงนี้ แล้วก็ต่อจากนี้ไปก็ยังคงยากอยู่นะครับยังคงยากไปเรื่อยๆก็น่าสนใจอยู่ ขอดูเอาไว้นะครับ เอวังนะครับเมื่อวานนี้ขึ้นตะยา นะครับเมื่อวานนี้ขึ้นตะยา ปัตถิตะ ปัต ถะนัง ขึ้นตัวนี้มา ก็ต้องจำให้ได้ละครับ อันว่าความปรารถนานะปัตถนังก็คือความปรารถนาตยาอันท่านปฏิตะปรารถนาแล้วเอวังอย่างนี้ โหตุจงมีเถิดหรือโหตุจงสำเร็จเถิดก็ได้ นี่นะครับที่ขึ้นมาอันนี้ถือว่าเป็นประโยคแบบห้ามผิด อย่าไปแปลว่าอันว่าความปรารถนาอย่างนี้ไม่ได้นะครับคือเอ่อมันเป็นประโยคแบบ พอเริ่มต้นเรียนแล้วจะต้องนะครับจะต้องรู้ในประโยคนี้ ส่วนอโนชาเอวะจะเมนามังโหติ จะก็อโนชาอันว่าอโนชาแปลทับศัพท์ไปเลยครับ นั่นเทียว นามังเป็นชื่อเมของดิฉันโหตุจงเป็น คือตั้งความปรารถนาว่าขอให้ตัวเองเนี่ยเป็นผู้ชื่อว่าอโนชา ผิวก็ขอขอให้ผิวเหมือนดอกอโนชา ชื่อก็ขอให้ชื่อว่าดอกอโนชาจะไปเกิดภพไหนภูมิไหนก็ต้องชื่อนี้เท่านั้น ดังนั้นเนี่ยชื่อแต่ละชื่อ ก็อาจจะมีความเป็นมาเป็นไปนะครับในอดีตชาติซึ่งเราไม่สามารถที่จะรู้ได้ มาดูวันนี้แปลนะครับเตสัพเพปิ ยาวะตายุกังก่อนแปลก็ขออนุญาตเล่าเรื่องก่อน นะให้มันจบเก่งตรงนี้ไป ถ้าเทียบว่าบรรดา หน้าหนังสือที่เราแปล อของภาคสี่ที่ผ่านมา หน้านี้ ไม่เป็นรองใครนะครับน่าสนใจ หน้าที่สิบสอง ครับทั้งหน้าเลย ทั้งหน้า น่าสนใจนะครับหน้าออกด้วยไม่ยาก เตสัพเพปิยาวตายุกังทัตวา แปลว่า ชนเหล่านั้นทุกคนสัพเพปิแม้ทุกคน ยาวตายุกังทัตวา ดำรงอยู่ตลอดจนสิ้นอายุไขแล้ว ตะโตจุตาเคลื่อนจากอัตภาพนั้น นิพพัตติตวาไปเกิดในเทวโลก พอเกิดในเทวโลกได้สักระยะหนึ่งจะวิตวาเคลื่อนแล้วจากเทวโลกในพุทธุบาทการนี้ก็คือในการของพุทธเจ้าพระนามว่าพระโคดมนี่แหละ ในพุทธบาทการนี้ ทั้งหมดเลยนะครับทั้งหมดมีเท่าไหร่ครับทั้งหมดมี หนึ่งพัน ทั้งหมดมี หนึ่งพัน นะครับ เกิดไปเกิดบนสวรรค์เทวโลกก็เกิด หนึ่งพัน ครั้นจุติจากเทวโลก ตอนพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วก็มาพร้อมกันทั้งหมดอีก พอมาพร้อมกันแล้วเกิดอยู่คนละที่ที่ไหนบ้างเชษฐกะกุตุมพิโก กุดุมพีผู้เป็นหัวหน้า คือคนที่เป็นหัวหน้าเนี่ยเกิดในราชตระกูลในกุกุตวดีนคร ในราชตระกูลเลยนะเป็นราชทายาทวยปัตโต เติบโตขึ้นมามหากัปปินะราชานามะได้ชื่อว่าพระมหากัปปินะ นี่ครับนี่ประวัติของพระมหากัปปินะนะ เสสาชนาหรือเทวปุตตาก็ได้นะครับเทพบุตรที่เหลือบังเกิดแล้วในตระกูลของอำมาตย์ทั้งหลาย พอแยกกันไปเกิด ต่อมาพูดถึงฝ่ายผู้หญิงบ้าง ภรรยาภรรยาของกุดุมพีผู้เจริญที่สุดคือของหัวหน้ากุดุมพี นิพพติบังเกิดในราชตระกูลในสาคลนครในมัทรัฐ ต้องเกิดอยู่คนละเมืองนะถ้าเกิดอยู่เมืองเดียวกันเนี่ยคงจะมาแต่งงานกันไม่ได้ ก็เลยให้เกิดอยู่คนละเมือง ทีนี้เหตุ จากผลบุญเนี่ยก็คือว่า สรีรังเนี่ยอันว่าสรีระอัสสาของพระเทวีนั้น อโนชปุพพวานังเอวะ เป็นสรีระมีวันนะ หรือมีผิวเพียงดังผิวแห่งดอกอังกาบเหลืองอารามอเหสุงได้เป็นแล้ว เสร็จแล้วพอผิวอย่างนั้นปั๊บ หมู่มหาชนก็ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรนะตั้งชื่อให้ชื่อว่าอโนชาสมความปรารถนาของนาง นะครับนางปรารถนาสองอย่างคือมีผิวพรรณเหมือนดอกอโนชาแล้วก็ อโนชานั่นแหละเป็นชื่อของนาง สานะครับวยปตานาง เจริญวัยเติบโตขึ้นมาแล้วก็ไปแต่งงานกับพระเจ้ามหากัปปินะ และได้รับตำแหน่งเป็นพระเทวี ได้รับตำแหน่งนะครับก็คือสถาปนาว่าให้เป็นพระเทวีเสสิทธิโย พวกผู้หญิงที่เหลือ ก็เป็นคู่เป็นคู่ไปของอมาตย์ทั้งหมดเลยนะครับ หนึ่งพัน คนก็มีเมียพร้อมกัน หนึ่งพัน คู่ พอเจริญวัยแล้วเนี่ยปรากฏว่านางได้ ไปยังเรือนของ บุตรผู้เป็นอมาตย์ ของชนเหล่านั้น ฝ่ายเตสัพเพปิฝ่ายชนเหล่านั้นเสวยสมบัติเช่นกับด้วยทิพ สมบัติ ในการนั้นพระราชาซึ่งในสมัยนั้นในขณะที่กำลังมีความสุขอยู่การเสวยสุขนะ พระราชาสัพพาลังการปฏิมณิโตทรงประดับเฉพาะแล้ว ด้วยเครื่องอลังการทั้งปวงนะครับก็แยกศัพท์เป็นสัพพะ อลังการะ ปฏิมันดิโต ประดับเฉพาะแล้วด้วยเครื่องอลังการทั้งปวงอภิรุหิตวาขึ้นแล้วหัตถิงสู่ช้างวิจรติย่อมเที่ยวไป เสร็จแล้วก็มาดูตรงนี้นะครับ เต ชนาอันว่าชนทั้งหลายเหล่านั้นอนุภวิงสุ เสวยแล้วสัมปติงซึ่งสมบัติเอกโตโดยความเป็นอันเดียวกันอานุภาเวนะด้วยอานุภาพปุญญาณังแห่งบุญทั้งหลาย มาดูประโยคต่อไปรัญโยปนะส่วนว่าพระราชา ส่วนว่าพระราชาได้มี ได้มีม้า ห้าเชือกคือ พลวะพลวาหนะปุพพะปุพพวาหนะ สุปัตตะนะครับ แล้วทั้งห้าเชือกนี้เนี่ยจะสังเกตเห็นว่า พระราชาเนี่ย พระราชาทรงเสด็จขึ้น สู่ช้าง ช้างหรือม้าม้าชื่อว่าสุปัตตะด้วยพระองค์เอง ส่วน ม้าที่เหลือนั้นพระองค์ก็ประทานต่อไปเพื่อที่จะให้ผู้คนนำข่าวสาร เพื่อที่จะให้นำข่าวสาร จากหลังม้าก็คือพวก พวกส่งข่าวนะครับพวกส่งข่าวอันนี้ พระราชา เตปาโตวะโพเชตวาทรงรับสั่งให้ พวกคนเหล่านั้นได้ กินข้าวปลาอาหารเสร็จแล้ว ก็ส่งไปด้วยด้วยด้วยทรงรับสั่งว่า คัจฉถะนะ คัจฉถะท่านทั้งหลายจงไป ท่านทั้งหลายอาหินทิตวานเที่ยวไปสองสามโยชน์แล้ว คงจะรู้ ว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เกิดขึ้นแล้วหรือยัง อันนี้ข่าวสารนะ ข่าวสาร ฝ่ายชนเหล่านั้นเนี่ยหลังจากที่ ออกไปจากประตูเมืองแล้วก็ พากันไป เดินทางไปจนถึงสองถึงสามโยชน์ แต่พอไม่ได้ข่าวสารก็พากันกลับมาเหมือนเดิมอันนี้พูดถึง ประวัติ เป็นการเล่าเรื่องย้อนหลังของพระเจ้า พิมพิสารนะครับ ก็แปลยากนิดหนึ่งตรงนี้